สนทนาก็ว่าอู้จ๋ามองเมืองเหนือนะครับในรายการเจ้านี่ติภาคเหนือนะครับก็อย่างที่เราได้อู้กันไว้นะครับว่าวันนี้ทางอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรครับลงพื้นที่ปะพี่น้องประชาชนนะครับถึงทางจังหวัดลำพูนและก็ทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพิ่นจะมีแนวทางเรื่องของการบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะการทำฝนหลวงกูเตือเขาก็จะหันฝนหลวงช่วงตีมันแรงๆ
เจ้า
ช่วงตีมีหมอกควัน
หมอกควัน
มีหมอกควันเปิดก็จะแปลงฝนหลวงมาช่วยอย่างนี้เหมือนกันนะครับ
เจ้านะเจ้าตอนนี้
สวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ท่านอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมละปูนเนาะ
สวัสดีครับ
เจ้า
ใช่ครับอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมลำพูนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้าภารกิจของท่านอธิบดีตอนนี้ขึ้นมาตังเจียงใหม่ละปูนนะเจ้าภารกิจในวันนี้สองวันสิบเก้าสามนี่มีอย่างพ่องเจ้าท่านเจ้า
ก็ เอ่อเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าในพื้นที่ภาคเหนือบ้านเรา ในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของน้ำในเขื่อนค่อนข้างน้อยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ทางเขื่อนแม่กวงอุดมธารา เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน เขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนแควน้อย นะครับ แล้วก็ภารกิจที่ทางกรมฝนหลวงและการเกษตรที่จะต้องช่วยเหลือในส่วนนี้ ก็คือในเรื่องของการปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อจะเติมเต็ม ในเรื่องของน้ำในเขื่อนนั่นเองนะครับ เพราะว่าในปีนี้เนี่ยยังไม่มีพายุจรหรือจะเป็นในเรื่องของร่องมรสุมพาดผ่านที่จะให้มี ฝนเป็นจำนวนมากๆที่จะตกในพื้นที่ทางภาคเหนือที่จะตกเหนือเขื่อนในลักษณะแบบนั้นนะครับ
ครับ
ก็เลย มาติดตามนะครับว่าปริมาณน้ำมันน้อยในลักษณะแบบนี้และเหลือระยะเวลาฤดูฝนของบ้านเราอีกประมาณสักเดือนหนึ่งหรือเดือนเศษๆเท่านี้เองนะครับ ทางหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยก็จะมีอยู่สามหน่วยก็คืออยู่ที่เชียงใหม่อยู่ที่ตากแล้วก็อยู่ที่พิษณุโลก
อืม
จะช่วยทำยังไงที่จะเติมเต็มน้ำให้มากที่สุดเท่าที่มากได้ เพราะว่าเดี๋ยวในฤดูแล้งที่จะมาถึงเนี่ยเราก็ต้องการที่จะให้มันมีน้ำต้นทุนให้มากที่สุด เพื่อพี่น้องประชาชนจะได้มีน้ำต้นทุนไปใช้ในเรื่องของการอุปโภคบริโภคในลำดับแรกที่จะไม่ให้เกิดการขาดแคลน นะครับแต่ถ้าน้ำในเขื่อนน้ำต้นทุนเนี่ย
ครับ
มีปริมาณน้ำน้อยมากในฤดูแล้งที่จะมาถึง อาจจะต้องรณรงค์กันในเรื่องของการงดการทำนาปัง อาจจะทำในลักษณะที่เป็นเกษตรที่เป็นพืชใช้น้ำน้อย ได้บ้างในลักษณะแบบนั้นทางกรมชลประทานก็ จะต้องไปบริหารจัดการน้ำในส่วนนี้กับพี่น้องประชาชนอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ในส่วนของฝนหลวงและการเกษตรเองเนี่ยเราพยายามที่จะทำฝนเพื่อเติมเต็มให้มากที่สุดเท่าที่มากได้
เจ้า
ครับ
แล้วเมื่อวานก็ลงไปดูที่ เขื่อนแม่กวงอุดมธาราซึ่งถือว่ามีปริมาณน้ำน้อยมากๆนะครับ ตอนนี้เนี่ย
อื ม
มีอยู่ประมาณ ห้าสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นความจุเก็บกักก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋
ก็
ครับ
อ
ถือว่า อยู่ในเกณฑ์น้อยมากๆในลักษณะแบบนี้ เมื่อวานมีทางหน่วยที่เชียงใหม่ก็ขึ้นบินปฏิบัติการที่เติมน้ำไปให้เขื่อน แม่กวงอุดมธาราระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่แม่เขื่อนแม่กวงอุดมธาราเนี่ยมีความสำคัญมากก็เป็นเขื่อนที่จะเอาน้ำดิบในไปใช้ทั้งในพื้นที่ดอยสะเก็ดแล้วก็ในพื้นที่ของ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ด้วยในเรื่องของการประปาในลักษณะแบบนั้น แล้วก็เป็นน้ำที่จะมาถึงที่จะทางลำพูนด้วยซึ่งนิคมอุตสาหกรรมลำพูนปกติก็จะได้รับการแบ่งปันในเรื่องของน้ำจากแม่เขื่อนแม่กวงอุดมธาราแต่ในปีนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์น้ำน้อยมากๆในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็เลยต้องมาพูดคุยกับทางนิคมอุตสาหกรรมลำพูนด้วยนะครับว่า
ครับ
ในเรื่องของการที่ฝนหลวงกรมฝนหลวงเนี่ยพยายามที่จะช่วยเติมน้ำให้เขื่อน
อืม
อยู่แล้วแต่ถ้าสมมติน้ำมันมันน้อยมากๆเนี่ยทางนิคมอุตสาหกรรมที่ลำพูนเนี่ยก็คงมีมาตรการที่จะต้องรองรับตัวเองด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้ำที่ น้ำบาดาลหรือจะเป็นน้ำที่จะเอามาจากน้ำปิง
อื
นะครับตรงนั้นเนี่ยที่ทางอุตสาหกรรมนิคมลำพูนก็คงต้องใช้น้ำเหล่านั้นด้วยแต่เราก็ยังอยากที่จะพูดคุยเพราะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ
ม ครับ
ภาค อุตสาหกรรม ที่จะในส่วนของกรมฝนหลวงและการเกษตรต้องการอยากจะทำน้ำ ให้ในเขื่อนแม่กวงอุดมธาราให้มากที่สุดที่จะมากได้ที่จะเอามาช่วยเหลือด้วยตรงนี้ครับ
ครับครับ
เจ้า จากการ ที่ท่านได้ลงพื้นที่ไปผ่อนนะเจ้า คาดว่าช่วงใดที่จะสามารถปฏิบัติการฝนหลวงเติมน้ำในเขื่อนได้พ่องเจ้าในช่วงนี้เจ้า
ช่วงนี้ก็ยังพอที่จะสามารถที่จะทำงานได้อยู่นะครับในเรื่องของสภาพอากาศ
เจ้า
ก็ยังเอื้อต่อการปฏิบัติการอยู่อย่างเมื่อวานนี้เนี่ยก็เราก็จะช่วงชิงเลยนะครับจะติดตามสภาพอากาศทุกวัน โดยที่เราไม่มีวันหยุดราชการไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์ถ้าวันไหนสภาพอากาศเอื้อต่อการปฏิบัติการเนี่ยเราก็จะขึ้นเป็นบินปฏิบัติการให้ทันทีเลย
ครับ
นะครับอย่างอย่างที่ผมนำเรียนคือการปฏิบัติการฝนหลวงเนี่ยต้องอาศัย เงื่อนไขของสภาพอากาศธรรมชาติเป็นตัวตั้งด้วย อ่าแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบางวันบางครั้งเนี่ยก็อาจจะเป็นในลักษณะที่เป็นสภาพท้องฟ้าค่อนข้างปิดในลักษณะแบบนั้นเนี่ย ก็จะขึ้นบินปฏิบัติการแล้วก็จะไม่ไม่ไม่สำเร็จผลนะครับเพราะว่า
อืม
ในเรื่องของขบวนการในเรื่องของการเกิดเมฆเนี่ยมันจะต้องอาศัยในเรื่องของพลังงานความร้อนพลังงานแสงอาทิตย์มาช่วยด้วย เพราะฉะนั้นในจังหวะที่เราจะปฏิบัติการเนี่ยมันจะต้องมี แสงอาทิตย์มาช่วยด้วยนะครับในการที่จะให้เมฆมันเกิดพัฒนาตัวในแนวตั้งให้มากที่สุดถ้า
อืม
ครับ
เมฆยิ่งฟูขึ้นในแนวตั้งได้มากเท่าไหร่ ก็เป็นโอกาสที่จะเป็นเมฆฝนแล้วก็จะมีฝนตก ลงมาได้มากเท่านั้น ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องติดตามทุกวันครับ อย่างไงเนี่ยเรายังยืนยันครับว่าเรายังคงปฏิบัติการให้กับพี่น้องประชาชน โดยไม่มีวันหยุดราชการและไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ
ครับท่านอธิบดีครับพี่น้องประชาชนจะจะสังเกตได้ยังไงครับว่าอันนี้คือฝนธรรมชาติอันนี้คือเป็นฝนหลวงอะครับเราดูได้จากตรงไหนอะครับท่าน
เจ้า
อ่าอันนี้ต้องติดตามกับทางส่วนหนึ่งได้ติดตามก็คือคุยกับทางกรมฝนหลวงและการเกษตรเองนะครับ
ครับ
หรือเข้าไปติดตามในเพจ Facebook ของกรมฝนหลวงและการเกษตรก็ได้นะครับ
เจ้า
อืม
เราจะมีการกำหนดพื้นที่เป้าหมายในการวางแผนว่าเราจะไปปฏิบัติการตรงไหน แล้วผลเราก็จะมีการรายงานนะครับว่าแล้วผลที่ได้เนี่ยมันอยู่บริเวณตรงไหนอย่างไรตรงนี้
ครับ
คือในเรื่องของฝนธรรมชาติและฝนหลวงเนี่ย ไม่มีความต่างกันจะสังเกตโดยบางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะถ้าสมมุติกรณีที่มีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าในลักษณะแบบนั้นน่าจะเป็นฝนธรรมชาติไม่ใช่ฝนหลวง
เจ้า
ครับ
ในลักษณะแบบนี้ก็ยังแยกไม่ได้ครับเพราะว่า
อืม
ขบวนการของฝนหลวงเนี่ยก็คือขบวนการที่จะไปสร้างเมฆให้เมฆมันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดการพัฒนาตัวด้วยธรรมชาติด้วยแล้วก็ด้วยในลักษณะที่มีการที่จะ ทำให้มันเกิดการพัฒนาตัวได้ดีขึ้นแล้วก็เป็นการที่จะไปโจมตีในกลุ่มเมฆเป้าหมายเนี่ยให้มันตกลงในพื้นที่ในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้น
ครับ
เมฆที่เกิดขึ้น มันก็เลยไม่สามารถที่จะแยกได้ว่าเป็นเมฆฝนหรือเมฆธรรมชาติหรือหรือเมฆ ของฝนหลวงตรงนี้พี่น้องประชาชนจะแยกไม่ได้มันก็ต้อง
เจ้า
อ๋อครับ
ขึ้นอยู่กับว่าบริเวณที่บริเวณไหนที่เราไปทำหรือไม่ได้ไปทำตรงนี้จะแยกแบบนี้ครับ
อ
ครับครับ
เพราะว่า
ืม
เมฆที่เกิดขึ้นมันก็เป็นเมฆจริงมันไม่ได้เป็นเมฆเทียมไม่ได้เป็นอะไรนะลักษณะแบบนั้นครับผมมันก็เลยจะแยกยากตรงนี้
อ๋อ ครับครับ
เจ้า
ครับ
ครับแล้วแล้วการการทำฝนหลวงนี่คือทำกี่วันแล้วฝนถึงตกอะครับท่านอธิบดีอยากอยากอยากจะรู้ว่าขั้นตอนเขาทำกันยัง
เจ้า
วันต่อวัน
ไงอะครับ วันต่อวันเลยใช่
อ๋อวันต่อวันเลย
วันต่อวันเลยครับ
ไหมครับ
นะเจ้า
อ๋อเห
วันต่อวัน
อืม
รอครับ
เลยครับในเรื่องของการทำฝนหลวงนะครับก็ตามตำราฝนหลวงพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ครับ
ก็จะมีโดยหลักการเนี่ยก็จะมีอยู่สามขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกก็คือในเรื่องของการก่อกวนหรือก่อเมฆก็จะขึ้นไปปฏิบัติการในช่วงประมาณสักสิบโมงเก้าโมงกว่าสิบโมงประมาณแบบนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งเริ่มมีแสงแดดมีในลักษณะแบบนั้นเนี่ย ก็จะขึ้นไปก่อเมฆเพื่อที่ให้เมฆมันเกิดการรวมตัวกันและให้เมฆมันเกิดการมีจำนวนเมฆได้มากขึ้น พอเมฆมันรวมตัวกันมีเมฆมากขึ้นมันมีแสงแดด เมฆมันก็จะเกิดการพัฒนาตัวด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ เมฆมันก็จะเริ่มฟูขึ้น นึกภาพตามทันนะครับเมฆมัน
เจ้า
ครับ
ก็เริ่มฟูขึ้น เริ่มฟูขึ้นปุ๊บเนี่ยอ่าตอนนี้เราเห็นว่าเราก็ต้องมีการคำนวณครับว่าไอ้เมฆที่เราไปก่อเนี่ยเราต้องการให้มันตกในพื้นที่เป้าหมายที่เรากำหนดไว้ ถ้าเมฆมันฟูขึ้นด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ตามธรรมชาติอย่างเดียวไม่พอ เราก็จะต้องมีขั้นตอนที่สองก็คือขั้นตอนเลี้ยงให้อ้วน
อ
อืม
ก็จะมีสารืไปเพื่อทำให้เมฆมันฟูได้เร็วขึ้น
ม ครับ
พัฒนามากขึ้น แล้วเมฆเหล่านี้ที่เราก่อตรงนี้มันลอยไปในบริเวณพื้นที่เป้าหมายอย่างเช่นไปที่ลุ่มแม่น้ำแม่กวง แล้วเมฆมันเป็นการพัฒนาที่ดีละ มันมีฝนแน่นอนในลักษณะแบบนั้นละ เราก็จะไปตามไปโจมตี ให้ไอ้กลุ่มเมฆที่เราพัฒนาที่เราสร้างไว้แล้วมันพัฒนาไว้ตรงนี้เนี่ยให้มันตกกลายเป็นฝนในพื้นที่เป้าหมายที่เราต้องการ ไม่ให้มันลอยไป
ครับ
เพราะว่าเมฆมันจะต้องลอยตามทิศทางลมตามกระแสลม เราก็จะไม่ให้เมฆไอ้กลุ่มที่เราทำตรงนี้เนี่ยลอยออกไปนอกพื้นที่เป้าหมาย
ครับ
เราก็ต้องทำให้เมฆกลุ่มนี้ให้มันตกไปในพื้นที่เป้าหมาย
อืม
เพราะฉะนั้นฝนที่เราทำเนี่ยไม่ใช่ทำวันนี้แล้วจะไปตกพรุ่งนี้ก็คือทำวันนี้แล้วก็ตกวันนี้เลย
ครับ
เจ้า
มันก็จะเป็นกระบวนการแบบนั้นครับ
ครับ
เจ้า
อ๋อ
จาก กรรมวิธีจากกระบวนการที่ท่านอธิบดีได้แจ้งได้ได้เล่าให้เราได้ฟังเนี่ยนะเจ้า ปกติแล้วใช้เวลาเมินสมอกใดเจ้าหรือว่าหรือว่าโดยเฉลี่ยแล้วกันเจ้าใช้เวลาสมอกใดหลังจากทำเสร็จปฏิบัติการเสร็จเจ้า
ครับ เฉลี่ย เฉลี่ยก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงอะครับตั้งแต่กระบวนการขั้นตอน
สามสี่ชั่วโมงเลย
อ๋อ
อืมเจ้า
แรก แล้วแต่ก็
ครับ
เจ้า
คือว่ามันขึ้นอยู่กับว่าจังหวะของเมฆมันจะพัฒนาตัวได้เร็วช้าอย่างนั้นด้วยนะครับในลักษณะแบบ
เจ้าเจ้า
ครับ
นี้
เจ้า
บางทีมันก็อาจจะถึง ห้าถึงหก ชั่วโมงก็เป็นไปได้ในลักษณะแบบนั้นอย่างนี้ครับ
อ๋อ
เจ้าในแต่ละ
ครับ
ก็เพราะนั้นก็คือคือว่าไอ้ฝนที่เราทำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตกในช่วงอย่างมากก็เป็นบ่ายหรือในช่วงตอนเย็นในลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นฝนที่
เตื้อของกัน เจ้า
อืม
ตกในช่วงค่ำมากๆหรือในตอนกลางคืนเนี่ยจะไม่ได้เป็นฝนจากที่ทางกรมฝนหลวงและการเกษตรปฏิบัติละ
อ๋อ
อ๋อ
อาจจะเป็นข้อสังเกตเอกก็ได้นะเจ้าทีนี้ในการ
ครับครับ
ครับผมสังเกตอย่างนี้ก็ได้ส่วนหนึ่ง
อื
เจ้า
ครับ
ม
ปริมาณฝนที่ตกในแต่ละเตื้อในการทำฝนหลวงนะเจ้า เราจะสามารถคาดการณ์ได้กับเจ้าจะตกปริมาณใดอย่างใดเจ้า
ครับ เอ่ออันนี้มันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของสภาพอากาศถ้าในวันที่เงื่อนไขดีๆเนี่ยบางครั้งเราก็ทำฝนตกได้จำนวนมากเหมือนกันนะครับถึง แปดเก้าสิบ มิลลิเมตรเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกัน
ครับ
มันขึ้นอย่างอย่างที่ผมบอกครับว่าขึ้นอยู่กับการพัฒนาถ้าเมฆยิ่งฟูขึ้นไปในแนวตั้งได้มากยิ่งเท่าไหร่เนี่ยก็คือปริมาณฝนก็จะตกลงมาได้มากเท่านั้นตรงนี้ครับอันนี้อันนี้คือความสำคัญก็ขึ้นอยู่กับวัน
อืม
แต่ละวันว่าเงื่อนไขของสภาพธรรมชาติเนี่ยเป็นตัวตั้งเนี่ยจะเอื้อดีหรือไม่ดี แต่ในวันนี้เนี่ยดูแล้วเหมือนกับในพื้นที่ภาคเหนือของเรานะครับ ก็ยังจะเอื้อต่อการปฏิบัติการนะครับ
ครับ
ที่ดูแล้วเนี่ยท้องฟ้าค่อนข้างที่จะโปร่งในระดับหนึ่งก็มีเมฆบางส่วนนะครับ แล้วก็มีในลักษณะที่มีแสงแดดที่มากพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เช้านี้หน่วยเชียงใหม่คาดว่านะครับ ผมคาดว่าหน่วยที่เชียงใหม่น่าสามารถที่จะขึ้นบินปฏิบัติการในเรื่องของการที่จะทำฝนให้ได้ในวันนี้ครับ
ครับ ครับท่านอธิบดีครับมีคุณผู้ชมทางบ้านถามมานะครับว่าสารที่ใช้ทำฝนหลวงเป็นอันตรายต่อประชาชนกับสัตว์เลี้ยงก็ครับ
เจ้า
อ๋อไม่เป็นอันตรายเลยครับ เพราะว่ามันเป็นสารที่จริงๆแล้วมันก็มีอยู่สารแขวนลอยที่อยู่ในธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ
อย่างเช่นเกลือแกงโซเดียมคลอไรด์เนี่ยมันก็มีสารเป็นที่มาจากไอทะเลมันก็ในลักษณะแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เจ้า
แล้วก็ในเรื่องของอ่าขั้นตอนที่สองก็คือแคลเซียมคลอไรด์หรือแคลเซียมออกไซด์ก็เป็นในเรื่องของแคลเซียมในลักษณะแบบนั้น ก็จริงๆก็มีอยู่เป็นสารแขวนลอยที่อยู่ในธรรมชาติในอากาศมีอยู่แล้ว
อื ม
แล้วก็อันสุดท้ายก็คือยูเรียเนี่ยก็คือเป็นแอมโมเนียมในลักษณะแบบนั้น ซึ่งมันก็มีการที่เราใส่ปุ๋ยมันก็เลยมีการระเหยเข้าไปในอากาศในลักษณะแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ
ครับ
และสารที่เราใช้เนี่ยก็ไม่ได้ปริมาณมากนักนะครับ อีกอย่างหนึ่งยืนยันได้เลยนะครับว่าเรามีการเก็บตัวอย่างน้ำฝนนะครับ ในการทำวิจัยในการที่จะวิเคราะห์คุณภาพน้ำฝนโดยที่การวิเคราะห์คุณภาพน้ำฝนเนี่ยเราใช้มหาวิทยาลัยสุรนารีนะครับ เป็นผู้ทำการวิเคราะห์วิจัยให้เรานะครับ ว่าคุณภาพน้ำฝนที่เกิดจากการปฏิบัติการฝนหลวง กับคุณภาพน้ำฝนที่จากฝนธรรมชาติเนี่ยมีความต่างกันไหมตรงนี้ก็สรุปนะครับ
อืม
เราทำวิจัยทำการวิเคราะห์แบบนี้เนี่ยมาหลายปีอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ก็พบว่าไม่มีความแตกต่างกัน และคุณภาพน้ำฝนของบ้านเราและคุณภาพน้ำฝนจากการปฏิบัติการฝนหลวงเนี่ยถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานขององค์การอนามัยโลกในเกณฑ์มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขของบ้านเรา
เจ้า
และก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของกระทรวงอุตสาหกรรมสำหรับน้ำดื่มนะครับ ในเรื่องของน้ำบริโภคตรงนี้เนี่ย
เจ้า
เพราะฉะนั้นฝนที่จะเกิดจากฝนหลวงอันนี้เนี่ยไม่มีอันตรายครับ ยืนยันแน่นอนครับ
เจ้าเพราะว่าตังเขาก็ได้มีการตรวจสอบคุณภาพน้ำฝนแล้วนะเจ้าประชาชนก็มั่นใจได้สำคนกึดสำคนคิดไปเจ้าท่านอธิบดีเจ้าว่าเอ๊ะฝนนี่มัน
อ๋อ ครับครับ
ครับผม
ไม่ใช่ธรรมชาติแล้วมันจะมีอันตรายกว่าสรุปแล้วก็คือว่าใช้ได้ปกตินะคะ
อ่า ถูกครับ
ครับ
ก็คือก็ผมเรียนอย่างนี้ครับ
ค่ะ
อารยันสรุปง่ายๆว่า
ครับ
การปฏิบัติการฝนหลวงเนี่ยเป็นการเลียนแบบธรรมชาติ
อื
เจ้า
ม
ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยทรงคิดค้นโดยการเลียนแบบธรรมชาติเพราะว่า
ครับ
กระบวนการที่มันจะเกิดเมฆขึ้นมาเนี่ยมันก็โซเดียมคลอไรด์หรือเกลือแกงบ้านเราเนี่ยถ้าเราไปเปิดเราเปิดทิ้งไว้ในครัวเนี่ยเราไม่ปิดฝาเนี่ยสักแป๊บหนึ่งจะเห็นนะครับว่ามันจะเป็นน้ำเยิ้ม
อ
ครับครับ
ๆคือคุณสมบัติเนี่ยไอ้เกลือแกงเนี่ยมันจะเป็นตัวที่จะดูดความชื้นได้ดีมันก็จะทำให้เป็นเม็ดน้ำรวมกันเป็นก้อนเมฆ
ื ม
อ๋อ
นั่นเองในขั้นตอนที่จะก่อกวนและซึ่งมันก็เป็นกระบวนการธรรมชาติซึ่งมันมีอยู่ที่มันจะเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้ตามธรรมชาติอยู่แล้วครับ
ครับ ครับค่าใช้จ่ายแต่ละครั้งครับท่านอธิบดีในการทำฝนหลวงนี่คือใช้จ่ายกันมากน้อยขนาดไหนครับท่าน
ครับ เอ่อในชุดปฏิบัติการหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสองแสนบาทนะครับในการที่ปฏิบัติการฝนหลวงในแต่ละวันนะ
ครับ
เจ้า
ครับซึ่งถ้าบอกว่าเป็นตัวเลขหนึ่งถึงสองแสนบาทในลักษณะแบบนี้เนี่ยอาจจะตกใจดูว่ามันเหมือนจำนวนเยอะเป็นเงินใช้จ่ายค่อนข้างเยอะแต่ถ้าคิดว่าเป็นปริมาณน้ำที่ตกลงมาเนี่ยในพื้นที่นาในพื้นที่การเกษตรหรือในลักษณะแบบนี้นะครับก็ถ้าคิดเป็นค่าเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณสักสิบบาทนะครับสิบบาทถึงสิบห้าบาทต่อไร่ต่อ
อืม ครับ ครับ
เจ้า
ไร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าถ้าคิดเป็นในลักษณะแบบนี้เนี่ยปริมาณน้ำที่เราจะได้ลงมาพื้นที่ที่ได้รับประโยชน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นทุนที่ไม่ได้สูงนะครับถ้าเทียบดูแล้วในลักษณะแบบนี้อ่าก็คือถือว่าในเรื่องการปฏิบัติการฝนหลวงยังถือว่าในเรื่องของของความคุ้มทุนตรงนี้เนี่ย
ครับ
ยังค่อนข้างค่อนข้างสูงครับ
เจ้าเรียนถามต่อแหมน้อยนะเจ้าท่านอธิบดีเจ้า
อืม
เรื่องของการขอฝนหลวงเจ้า
ครับ
เจ้าบ้านไปขอได้ก่อนหรือว่าต้องเป็นหน่วยงานใดถึงจะขอปฏิบัติการฝนหลวงได้ในแต่ละเตื้อเจ้า
ขอได้เลยครับปัจจุบันนี้ผมเรียนอย่างนี้ครับประชาขออนุญาตประชาสัมพันธ์เลยครับ
ครับ
ทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเนี่ยเราจะมีการไลฟ์ผ่านเพจ Facebook ของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเพจ Facebook นะครับชื่อกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเลยครับสามารถเข้าไปติดตามตรงนั้นได้เลยครับทุกวันเนี่ยเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเราจะมีการไลฟ์ที่จะบอกพี่น้องประชาชนและพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถที่จะแสดงความจำนงในการขอรับบริการฝนหลวงเข้าไปได้คอมเมนต์เข้าไปได้เลยครับก็จะมีทีมงานนะครับสดๆเลยนะครับและปกติเนี่ยผมก็จะเป็นคนไลฟ์เองอย่างวันนี้เนี่ยผมคิดว่าผมก็น่าจะเป็นคนไลฟ์เองนะครับเวลาสิบ
อ๋อ
โอ้เหรอ
เจ้า
เดี๋ยว
ครับ
พอเลิกรายการนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนก็สามารถให้ติดตามได้แล้วก็คอมเมนต์เข้าไปได้ว่าพื้นที่ของพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นยังไง
อืม
มีปริมาณฝนมากน้อยอย่างไรแล้วยังมีความต้องการน้ำอยู่ไหมก็ขอเข้ามาในช่องทางนี้ได้เลยผมก็จะดูคอมเมนต์ให้ด้วยทุกวัน
ครับ
นะครับในลักษณะแบบนี้แล้วทีมงานก็จะมีการประสานไปกับทางพี่น้องประชาชนอีกทีหนึ่ง
อื
อันนี้ถือว่าเป็นช่องทางที่รวดเร็วและใกล้ใกล้ชิดกันมากที่สุดก็เหมือนกับเป็นการซูมแบบนี้เลยนะครับที่
ม ครับ
เจ้า
เรากำลังคุยกันแบบนี้เนี่ยสามารถมีปฏิสัมพันธ์ได้ได้เลยหรือจะผ่านทาง Instagram ทาง
อ๋อ
Official Line หรือทางอ่า โดยที่มี ไอ ดี Line นะครับหรือทาง Twitter นะครับ ที่มี ไอ ดี ว่า at sign นะครับตัว A at sign นั่นนะครับแล้วก็
เจ้า
ครับ
เป็น D R R A A underscore P R ก็แอดเป็นเพื่อนเราเข้ามาได้เลยแล้วก็ส่งข้อมูลได้เลยในการขอรับบริการนะครับเราก็อาจจะมีการที่บอกว่าให้กรอกชื่อที่อยู่พิกัดเบอร์โทรศัพท์เพื่อเราจะประสานงานเข้าไปในลักษณะแบบนี้
เจ้า
ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งหรือจะขอผ่านทางเรามีการพัฒนาพี่น้องอาสาสมัครฝนหลวงในพื้นที่ด้วยครับเอาพี่น้องเกษตรกรเนี่ยพัฒนามาเป็นอาสาสมัครฝนหลวงในพื้นที่ก็พูดคุยผ่านทางอาสาสมัครฝนหลวงก็ได้หรือขอผ่านทางเกษตรและสหกรณ์จังหวัดก็ได้นะครับทุกช่องทางครับเรายินดีนะครับเพราะว่าเราเป็นผู้รับใช้พี่น้องประชาชนอยู่แล้วเรายินดีอย่างเต็มที่ครับ
ครับ ครับ อืม
เจ้า
ครับ เรามีมีหลักเกณฑ์การพิจารณายังไงครับ สมมุติว่าประชาชนแบบขอกันไปเยอะมากอำเภอดอยสะเก็ดก็ขอสันป่าตองก็ขอมา
อ่ะ
ทีนี้เราเราจะจะคัดจะดูจากตรงไหนว่าทำให้พื้นที่ไหนก่อนยังไงอะครับท่าน
เราก็จะมีข้อฐานข้อมูลของเราครับว่ามีสถิติปริมาณฝนที่ตกในช่วงหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงในเรื่องของความชื้นดินของบริเวณโซนต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรเราจะพัฒนาฐานข้อมูลตรงนี้ขึ้นมาด้วยแล้วเราก็จะได้รู้ไงครับว่าพื้นที่ไหนที่มันแล้งหรือมันวิกฤตมากกว่ากันเราก็อาจจะต้องจัดลำดับความสำคัญช่วยตรงนั้นแต่เราก็พยายามที่จะช่วยให้มากที่สุดเท่าที่มากได้ทุกพื้นที่ครับเพราะว่าในเรื่องของการ
ครับ ครับ อืม ครับ
พี่น้องเกษตรกรขอเข้ามาเนี่ยมันก็บางครั้งก็ยังไม่ได้ถึงขนาดวิกฤตมากนักมันก็อาจจะรอวันสองวันได้ก็คือสลับทำกันไป
อื
ในลักษณะนี้หมุนเวียนไปอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการที่จะช่วยเหลือได้นะครับครับ
ม ครับ
เจ้า ในแต่ละปีเขามีเขามีการจำกัดกับเจ้าว่าจะต้องขึ้นบินกี่เตื้ออย่างใด หรือว่าแล้วแต่การร้องขอจากประชาชนเลยเจ้า
เออคือเรียนอย่างนี้ครับก็ไม่มีข้อจำกัดนะครับว่าเราจะบินกี่เที่ยวบินหรืออะไรยังไงงบประมาณที่เรามีคือทางรัฐบาลก็พยายามสนับสนุนอย่างเต็มที่ในกรณีบางปีที่มันเกิดความแห้งแล้งมากๆแล้วเราต้องขึ้นบินปฏิบัติการ มากงบประมาณที่เราได้ประจำปีมา ไม่เพียงพอเราก็ต้องมีการของบกลางเข้าไปเพิ่มเติม
ครับ
ซึ่งทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตรปัจจุบันนี้เนี่ยเราเครื่องไม้เครื่องมือเราก็อาจจะยังไม่เพียงพอนะครับในส่วนของอากาศยานในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราก็มีการที่จะร่วมมือกับทางกองทัพอากาศกองทัพบกซึ่งมีอากาศยานที่จะทำฝนได้ก็มาสนับสนุนกับเราในลักษณะแบบนี้ก็เป็นการที่จะใช้เครื่องมือให้เครื่องมือเนี่ยให้เกิดความคุ้มค่าที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยนะครับตรงนี้นะ
เจ้า
อืม
ครับ
เจ้า
ครับ ครับ สุดท้ายจะให้ท่านอธิบดีนะครับ ได้ย้ำแล้วก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับ โดยเฉพาะการลงพื้นที่ในภาคเหนือช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่ตะวาสิบเก้าแล้วก็วันที่สามเป็นจะได้พ่อง เรียนเชิญท่านปิดท้ายได้เลยครับ
ครับผมก็อยากฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ในพื้นที่ภาคเหนือนะครับปีนี้ก็ถือว่าในเรื่องของน้ำในเขื่อนต่างๆยังถือว่ายังมีปริมาณน้ำน้อยอยู่นะครับแต่เราก็หวังว่าในช่วงฝนที่เหลืออยู่ในช่วงนี้นะครับและมีโอกาสที่จะทำฝนอยู่ในช่วงนี้เนี่ยทางหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงทั้งสามหน่วยทั้งที่เชียงใหม่ตากและพิษณุโลกพยายามที่จะติดตามเงื่อนไขของสภาพอากาศทุกวันและก็ตลอดทั้งวันถ้าสามารถขึ้นบินปฏิบัติการฝนหลวงได้ก็จะขึ้นบินปฏิบัติการอย่างทันทีครับ
ครับ ครับ
แต่สิ่งหนึ่งก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนว่าเป็นการร่วมด้วยช่วยกันอีกแรงหนึ่งของภาคประชาชนโดยที่พี่น้องประชาชนถ้าร่วมกันรณรงค์ในเรื่องของการใช้น้ำอย่างประหยัดอย่างต่อเนื่องอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยกันในลักษณะที่เรามีปริมาณน้ำต้นทุนอาจจะค่อนข้างจำกัดแต่เรามาร่วมมือมีความสามัคคีกันในลักษณะแบบนี้ผมคิดว่าฤดูแล้งที่จะมาถึงเนี่ยพวกเราก็สามารถที่จะก้าวพ้นฟันฝ่าในเรื่องของในเรื่องของการที่จะอาจจะเกิดวิกฤตในเรื่องของภัยแล้งขึ้นมาได้อย่างแน่นอนครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยและทางกรมฝนหลวงและการเกษตรก็ยังยินดีที่จะปฏิบัติการให้กับพี่น้องประชาชนโดยไม่มีวันหยุดราชการและไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ
ครับ
เจ้า
ครับ วันนี้ขอบพระคุณท่านอธิบดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอบพระคุณครับ
ยินดีนักๆนะเจ้า
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ